สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:31 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2567 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนาญาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมจากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียงและคันไถก่อนเริ่มการไถดะโดยทักษิณาวัตร3รอบไถแปร3รอบพร้อมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วไถกลบอีก3รอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสำคัญที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญมาโดยตลอดทั้งนี้เพื่อบำรุงขวัญเกษตรกรและชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักโดยผลการเสี่ยงทายปีนี้พระยาแรกนาหยิบผ้านุ่งได้ผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและผลเสี่ยงทายสำหรับพระโค พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 16 คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 12 กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 7 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน 3 สาขา เวลา 9:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ในแปลงนาสาธิตเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2568 โดยพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควรเมล็ดข้าวสารใสคุณภาพการสีและการหุงต้มดีอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มสำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2566 มีการปลูกพืชชนิดต่างๆหมุนเวียนในนาข้าวได้แก่ถั่วเขียวและทานตะวันได้ผลผลิตรวม 96 กิโลกรัมส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันธุ์หลักได้คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นด้านต่างๆมาปลูก 8 พันธุ์ได้แก่พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ผลผลิต 903 กิโลกรัม พันธุ์กข6 ผลผลิต 547 กิโลกรัม พันธุ์กข87 ผลผลิต 1,030 กิโลกรัม พันธุ์กข95 ผลผลิต 337 กิโลกรัม พันธุ์กข43 ผลผลิต 436 กิโลกรัม พันธุ์กข85 ผลผลิต 1,273 กิโลกรัม พันธุ์กข81 ผลผลิต 500 กิโลกรัม และพันธุ์สันป่าตอ1 ผลผลิต 660 กิโลกรัม ผลผลิตรวม 5,686 กิโลกรัม ทั้งนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2567 และนำไปบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป
เวลา 10:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอกสิริปีนทารุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นางกาญจนาภัทรโชคเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียมนางกาญจนาภัทรโชติเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศมาก่อน นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกานายสุริยาจินดาวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีนายธานีแสงรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนนายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกมาก่อน นางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีนางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์มาก่อน นายรุตธรรมมงคลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกนายรุตธรรมมงคลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน
นางสาวอุรวดีศรีพิรมเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนางสาวอุรวดีศรีพิรมเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียมาก่อน นางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียนางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายเชิดชัย ใช้ไวยวิทย์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานายเชิดชัย ใช้ไวยวิทย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาก่อน นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเป นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจักริดกระจายวงศ์อธิบดีกรมพิธีการทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ในการนี้ได้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ขออวยพรให้ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จด้วยจิตใจที่ เข้มแข็งเบิกบาน และขอให้ท่านมีสติปัญญา ซึ่งมีอยู่แล้วขอให้มีสติปัญญาที่จะใช้ความรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ ตามตำแหน่งที่ทางราชการ ได้ไหว้วานให้ไป ก็มีอะไรก็ ค่อยๆทำค่อยๆคิดนึกถึงประโยชน์ของประเทศและรู้จักประเทศที่ตัวเองจะไปประจำด้วยก็ขอให้โชคดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 0:12 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 โดยมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรจะทรงเยี่ยมชมวิทยาลัยแฮร์ริสแมนเชสเตอร์ มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด และจะทรงเข้าร่วมการประชุมเชิงวิชาการในหัวข้อ ประวัติและคติของลัทธิปสุปตะ หลักฐานเดิมและการวิจัยใหม่ ณ วิทยาลัยออโซ มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด กับทรงเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ เหรียญไสยวนิกายจากเอเชียใต้ ในพิพิธภัณฑ์แอชโมเลียน ณ พิพิธภัณฑ์แอชโมเลียน นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ พิพิธภัณฑ์บริติชมิวเซียม และวัดพุทธปทีปกรุงลอนดอน ส่วนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศส จะทรงร่วมพิธีเปิด และทรงร่วมการประชุมเชิงวิชาการในหัวข้อ กรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดส ณ ศูนย์ค้นคว้าและวิจัย สถาบันภาษาและอารยธรรมตะวันออกแห่งชาติ และทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงของใช้และของสะสมของนายจอร์จเซเดส ณ สำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศกรุงปารีส
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงรับฟังการบรรยายการดำเนินการวิจัยและสถาบันวิจัยจุลชีววิทยากรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 14:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นเลลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรคติยราชนารี เสด็จไปยังสถาบันวิจัยจุลชีววิทยา Institute of Microbiology ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนโดยมีศาสตราจารย์จางหยาผิง รองประธานสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ศาสตราจารย์ไปชุนหลี่ นักวิชาการและอดีตประธานสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ศาสตราจารย์เฉินเวย ผู้อำนวยการใหญ่สถาบันวิจัยจุลชีววิทยาจีน และนายหวังเอินลี่ รองอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน พร้อมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์จางหยาผิง รองประธานสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ถวายการต้อนรับ พร้อมกล่าวแสดงความรู้สึกชื่นชมในพระอัจฉริยภาพ และพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อการพัฒนาการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศ ศาสตราจารย์เฉียนเหวยและศาสตราจารย์ไหลไข่ได้กราบทูลเกี่ยวกับความเป็นมาของสถาบันวิจัยจุลชีววิทยาจีนที่มีงานวิจัยที่โดดเด่นและทันสมัยและเป็นสถาบันวิจัยแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของสาธารณรัฐประชาชนจีนที่มุ่งเน้นศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือเรียกว่าจุลินทรีย์เช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสทั้งในแง่ของการก่อโรคการนำจุลินทรีย์ดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์โดยใช้เทคโนโลยีระดับสูงเพื่อใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ชีวภาพเช่นวัคซีนยาชีววัตถุอาหารเสริมไปจนถึงสารโพลิเมอร์สำหรับสารตั้งต้นในงานด้านต่างๆเช่นเครื่องสำอางไนลอนยางอุตสาหกรรมทอผ้าและเครื่องหนังเป็นต้นทั้งนี้เมื่อวิจัยและพัฒนาจนประสบความสำเร็จแล้วก็จะขยายขนาดการผลิตสู่ระดับอุตสาหกรรมพร้อมทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคอุตสาหกรรมเพื่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอีกทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมจัดเก็บทรัพยากรธรรมชาติและบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีชุดข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ซึ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความยินดีและพร้อมที่ให้การสนับสนุนร่วมมือกับประเทศไทยในงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศ จากนั้นศาสตราจารย์จอร์จฟูเกาผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการไวรัสเปลือกหุ้มและวิทยาภูมิคุ้มกันเชิงโครงสร้างได้ถวายการบรรยายผลงานวิจัยเด่นด้านต่างๆที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นการพัฒนาวัคซีนชนิดต่างๆยาชีววัตถุเพื่อการป้องกันและรักษาโรคโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพเป็นวัคซีนที่ผลิตจากโปรตีนไวรัสหลายสายพันธุ์ที่มาก่อกันเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐานอาคารสถานที่และเทคโนโลยีเช่นอาคารศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุที่มีมาตรฐานการผลิตยาชีววัตถุที่เป็นที่ยอมรับระดับสากลแล้ว ยังทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรโดยเฉพาะนักวิจัยอันจะเป็นกำลังสำคัญในการคิดค้นพัฒนายาเพื่อความมั่นคงให้กับประเทศต่อไปศาสตราจารย์จอร์จฟูเกาได้กล่าวชื่นชมที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทรงมีพระวิสัยทัศน์และทรงเข้าพระทัยในการทรงนำงานวิจัยไปต่อยอดในการวินิจฉัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีโดยประเทศไทยมีอุบัติการณ์ของโรคมะเร็งท่อน้ำดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกในขณะที่สาธารณรัฐประชาชนจีนก็มีอัตราผู้ป่วยใหม่ของโรคมะเร็งท่อน้ำดีเป็นอันดับ3ของโลกเช่นกันและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีความร่วมมือกับทางประเทศไทยต่อไป จากนั้นได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์พืชเห็ดราของสถาบันวิจัยจุลชีววิทยาจีนได้ทรงฟังการบรรยายเกี่ยวกับสายพันธุ์ของเห็ดราและทอดพระเนตรตัวอย่างเห็ดราของจีนและของต่างประเทศซึ่งสถาบันวิจัยจุลชีววิทยาจีนได้มีการแลกเปลี่ยนตัวอย่างเห็ดรากับประเทศที่ร่วมโครงการด้วยถึง 22 ประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย ได้ทอดพระเนตรตัวอย่างเห็ดและราชนิดต่างๆหลายชนิดเช่นเห็ดที่สามารถรับประทานได้และเห็ดที่เป็นพิษและรับฟังการบรรยายเรื่องการเติบโตของเห็ดบางชนิดเช่นเห็ดตระกูลเห็ดโคนที่มีปลวกช่วยในการชักใยให้เป็นดอกเห็ดและสมุนไพรจีนถังเช่าที่เกิดจากเชื้อราที่ก่อโรคในแมลงที่เจริญเติบโตจากซากหนอนผีเสื้อราตรีที่ฝังตัวอยู่ใต้ดินเมื่อเชื้อราเติบโตเต็มที่ก็จะโผล่ขึ้นเหนือดิน สำหรับศูนย์ปฏิบัติการถ่ายทอดเทคโนโลยีได้มุ่งเน้นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทางชีวภาพเพื่อการขยายขนาดการผลิตให้สามารถนำงานวิจัยออกไปสู่การนำไปใช้จริงรวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ของสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยศูนย์ดังกล่าวมีเครื่องมืออันทันสมัยที่จะสนับสนุนงานวิจัยตั้งแต่การพัฒนาสายพันธุ์การเลี้ยงจุลินทรีย์ให้มีปริมาณมากการสกัดสารสำคัญให้บริสุทธิ์การขยายขนาดการผลิตรวมถึงการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆและทรงฟังการบรรยายของศูนย์ข้อมูลจุลชีววิทยาโลกซึ่งเป็นศูนย์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอันทันสมัยเพื่อเพิ่มการเข้าถึงข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลจุลชีววิทยาทั่วโลกเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั่วโลกโดยในปัจจุบันศูนย์ข้อมูลจุลชีววิทยาโลกได้ให้บริการแก่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรด้านจุลชีพมากกว่า 800 ศูนย์ใน 78 ประเทศและนักจุลชีววิทยาทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดหนองบัวลำพู ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านส้มป่อยค่ายเมืองแสนอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค 1,000 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดหนองบัวลำพูสืบเนื่องจากพายุฤดูร้อนและร่องมรสุมพัดผ่านพื้นที่อำเภอนากลางและอำเภอสุวรรณคูหาระหว่างวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 ทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหาย 5 อำเภอ 13 ตำบล 61 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า 2,000 ครัวเรือน โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพู และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วบางส่วน
องคมนตรีเป็นประธานปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนะแนวด้วยหัวใจบทบาทใหม่ครูแนะแนว ที่โรงแรมโรยัลริเวอร์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการแนะแนวด้วยหัวใจบทบาทใหม่ครูแนะแนว ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 2567 เพื่อให้ครูแนะแนวเข้าใจระเบียบและขั้นตอนการขอทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์เห็นคุณค่าของโอกาสที่นักเรียนทุนพระราชทานจะได้รับและรักษาสิทธิประโยชน์ของนักเรียนโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางมีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาทั้งจากปัจจัยทางเศรษฐกิจสังคมและครอบครัวโดยมีครูแนะแนวจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง 67 แห่งและจากโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุน 8 แห่งเข้ารับการอบรม 139 คน